หลักสูตรช่างปูนปั้นไม้เทียมในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งก็เป็นผลการดำเนินงานของสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการดำเนินการตรวจสอบเก็บสำรวจข้อมูลความต้องการของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ จากนั้นก็เตรียมความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพแรงงานในพื้นที่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
สำนักงานแรงงานจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลรายงานผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ที่ผ่านมา เตรียมความพร้อมพัฒนาศักยภาพแรงงานในระดับพื้นที่ทำงานบูรณาการร่วมกัน ผลักดันหลักสูตรพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มพูนทักษะในการประกอบอาชีพอิสระ สามารถนำความรู้ไปประกอบเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริม
หลักการก็คือ เราจะฝึกอบรมให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับที่ประสบความเดือดร้อนมาจากสถานการณ์โควิดนะครับ เช่น คนว่างงานไม่มีงานทำนะครับคนที่เปราะบางอะไรพวกนี้นะครับ หรือคนประสบปัญหาด้านอาชีพไม่นะครับไม่มีงานทำก็มาฝึกให้เขาเพื่อให้เขาฝึกแล้วสามารถไปประกอบอาชีพนำรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว นะครับ แล้วก็ นำบางอย่างก็นำไปใช้ในครอบครัวนะครับหลักสูตร ช่างปูนไม้เทียม ก็ทำโต๊ะเก้าอี้นะครับอยากให้เขา นำ ไปใช้ฝึกแล้วก็ไปใช้ที่บ้าน นะครับใช้ที่บ้านแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้มาเห็นนะครับแล้วก็ให้เขารวมกลุ่มกันประกอบอาชีพ นะครับเพื่อนำรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวเป็นอาชีพเสริมให้เขาอีกทีหนึ่งจากอาชีพเดิมที่เขากรีดยางแล้วบางทีเกิดฝนตกก็กรีดยางไม่ได้ยางผลัดใบก็ไม่ได้ก็จะได้อาชีพตัวนี้เข้ามาช่วยเขาช่วยให้ครอบครัวมีรายได้ เพิ่มขึ้นครับ
โครงการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน หลังผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณ 2566 หลักสูตรช่างปูนปั้น ไม้เทียมจำนวน 30 ชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พัฒนาทักษะฝีมือเชิงคุณภาพของแรงงาน ที่เคยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เป็นส่วนสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ขั้นตอนในการทำปูนปั้นไม้เทียมเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือเราจะใช้เป็นทรายละเอียด ทรายละเอียดแล้วก็เป็นปูนครับปูนนี่จะเป็นปูนตราช้างปูนล่อแบบนะครับแล้วก็ในส่วนผสมของปูนเนี่ยเราจะผสม ทรายและก็อุปกรณ์ที่หลักๆจะใช้ก็จะเป็น มุมลวดหรือว่ามุมกรงไก่นะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กเส้นขนาด2หุ่นนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับที่เราจะทำเป็นลายนี้จะเป็นเราจะทำกับ ยางพาราล่อแบบ โครงการนี้ซึ่งทุกอาชีพนะครับที่เป็นอาชีพเสริมนะครับมันคนที่ต้องเป็นคนที่สนใจจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักในงานศิลปะเนี่ยเราก็จะ เหมือนจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องอยู่กับมันต้องใช้เวลากับมัน ประสบการณ์ที่ผมเป็นวิทยากรมาหรือว่า ทำมาก่อนนี้ก็คือตอนแรกก็คือกะจะทำเล่นๆไว้ที่บ้านนะครับแต่ทีนี้พอทำสวยแล้วเราก็มีกำลังใจนะครับเพื่อที่จะ ทำ เรื่อยๆ ก็ทำโพสต์มั่ง พอโพสต์ก็มีคนสนใจเพราะว่าลายไม้ของเรามันจะแปลกใหม่ เพราะว่าปกติที่เราเห็นก็จะเป็นปูนปั้นแบบปกติก็คือลายที่เขาทำกับมือเองอันนี้เราจะมีแบบแป้นพิมพ์ไว้ มีการสร้างขั้นตอนแต่ละขั้นตอนถ้าเราไปสอนเราจะอธิบายแต่ละขั้นตอนจนเสร็จ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามเพิ่มเติมได้
ความสำเร็จของหลักสูตรช่างปูนปั้นไม้เทียม ในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลบางนางสตา อำเภอบางนางสตา จังหวัดยะลา เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของแรงงานคุณภาพ โดยขณะนี้สินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ปูนปั้นไม้เทียม เป็นที่ต้องการของตลาด และมียอดสั่งจองสินค้าพรีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคงและยั่งยืนต่อไป ทีมงาน NBT South รายงานจากจังหวัดยะลา